มันลง เสิร์ฟให้ถึงจากุซซี่เลย อ่า ไปข้างนอก โอ้ยมาแล้วลูก
โจน่า
โต๊ะขึ้นนะ
เด้งมานี่ โต ตรงนี้ ทางนี้ ฟังเสียงเด้งเคี้ยว
ข้างหลังโต๊ะ
คือถ้าแครอทอ่ะทั้งอันอ่ะกินไหม
มีแครอทนะ
ไม่กินแครอทอีกเรื่องเยอะ
นู่นฝั่งนู้น โซนนี้โหยหาความรักความเมตตา
เดินไปไม่ได้ติดโจน่าโจน่าเดินตาม
ดูโฟกัสแทนนะ กินหมดได้
เอาเด็กอ้วนขึ้น เอาไปทั้งชิ้น เคี้ยวกันมันมาก
คือจริงๆอะมีแต่ประเด็นคือลืมหยิบ
โรคจิตนะไหนอะไหนครับ
ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ก็จะมี
ชื่ออะไรอะผมไม่เห็นอะเมื่อกี้ผมไม่เห็นอะ
แต่ไม่รู้เป็นอะไรวันที่เปิ้ลมา ต้องอย่าลืมวิธี
เมื่อที่น้องเขาถามเลยโดนปิดกั้นค่ะ ออก I love TikTok เราต้องพูดว่า I love TikTok เหรอ
ใช่ I love TikTok พูดประมาณร้อยรอบอ่ะโต๊ดเขาถึงจะไอ้นี่ให้ สวัสดีย่า
โดนแกล้งไหม สวัสดีครับ แปลกๆอย่าไปอ่าน
แม่อยากลอง
เฮ้ยโจน่ามา โจน่าก็กินใบขนุนไปไงจะเดิน เฮ้ยขึ้นแล้ว บอกโต๊ดปีน เด้งก็ปีนอะ เด้งบอกโต๊ดปีน
นั่นแหละเด้งสุดแล้วแหละ
ต้องไปกวนแม่ตลอดเลยนะ เป็นอะไรอะ ทำที่ตกใจอะ ก็ตกใจเอง ผมไม่ได้ทำอะไรเลย อืม
เดี๋ยวล้มลูก
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเอาออก
ตั้งใจ
<laughs> บนหน้าผากตะเบียเก็บไว้กินดึกๆ เฮ้ยไม่ตกด้วย ใบ
อะไรที่ใส่ไปหมด
นั่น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  เติม เติม ไป โอ้ย ไป ให้ไป
ก่อนไม่ชอบใจ
อร่อยไหมคะนิ่งๆ ใบขนุนค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ใบขนุนครับ <laughs>
ไปแล้ว
ว่า ทำไรอะดิ รู้แล้วแม่กินอยู่ดีไปลากแม่ไปนู่น ตัวไม่ทันน้องมากกว่า ดูเลย แล้วแม่กินโจน่ากินอยู่ดีๆไปลากโจน่าเดินออกไปเฉยเลย โจน่าต้องจำใจลงน้ำครับทุกคนดู โจน่าปวดหัวเปล่า อยู่อยู่กับหมอนะ <laughs>